สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่อง
พาแซ่
จ้า มื้อนี้กินหยังจ้าน้องชบา
นี่กับขบวนกับ
ฮะ เขาพูดกันยังกันเลย
กับเลมอน
โอเค <laughs> มื้อนี้พามากินตำข้าวปุ้นแซลมอนนะพี่น้องเด้อ แซลมอนเส้น แซลมอนเส้น มาเด้อจ้า บ่ว่าระยะห่าง บ่ได้พ้อกันโดนๆ เนาะ มาจ้า มากินจ้า โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตเอาผักออกก่อน มา มา มา
โอเค แต่เป็นจะโอ้ แต่
แซ่บ เราจะบาสตูดถัดไปค่ะ บ่ได้พ้อกันโดน คิดฮอดกันบ่จ้า คิดฮอดน้องชบาพาแซ่บบ่จ้า ปลาร้าแม่ชบาพาแซ่บ ขวดละ 35 บาท สามขวด 100 แซ่บดึงหูออก คันตำหยังแซ่บดึงหูออก บ่เชื่อว่าเว้า บ่เชื่อ เอ้ย แม่ชบาคือเว้าโพดแท้ บ่โพด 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 เว้าความจริงมาเด้อจ้ะ ตำขนมจีน แซลมอนเส้น แซลมอนเส้นยาวๆ น้ำขนมจีน โอ้ น้ำปลาร้าแม่ชบาพาแซ่บ เอามาลองชิมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มา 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 แซ่บ โต๊ะกะตูดตูด ทับโต๊ะไปก่อน ครับ แซลมอน แซลมอนเส้นนั้น แซลมอนเส้นนั้นใหญ่ๆ อยากกิน น้ำปลาร้าแม่ชบาพาแซ่บ ไผบ่ทันได้ชิม เอาไปชิมเลยจ้ะ หวด บัดนี้หวด หวด หวดให้หยัง มันเข้ากัน มันเข้ากันจ้ะพี่น้อง มันเข้ากัน นี่น้ำปลาร้าแม่ชบาพาแซ่บ เฮ็ดไงบัดนี้ ลูบ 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 ลูบให้ปลาร้ามันเข้าไปในเส้นแซลมอน กินบัดเนี่ย เข้ากันค่ะ สุดยอดของความแซ่บ โต๊ะแรมพี่น้องโต๊ะแรม ขออภัยในความโต๊ะแรมจ้ะ โต๊ะมันเบา กินบะบะบะ ขนมจีน มื้อนี้พ่อน้องสบายกันอยู่เลยจ้ะ โอ้ย คือแซ่บแท้คือแซ่บแท้ บัดนี้สิมาดูๆแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แม่ชบาสิมาเฮ็ดคลิปดูๆแล้วเด้อจ้า อย่าฟ้าวลืมแม่ชบาพาแซ่บเด้ออย่าฟ้าวลืมน้องชบาพาแซ่บพร้อมเด้อจ้าอย่าฟ้าวไปใส่กลับมาสะกอนกลับมาสะกอนจ้า เดี๋ยวสิกลับมาแล้วคิดฮอดคิดฮอดทุกคนนั่นล่ะ กินอีกก่อน แซ่บ มันตื่นแล้วแนม อยากคือเบาๆนะลูก แซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
<coughs> แม่นจ้ะลูกถูกต้องที่สุดในโลกจ้ะ ปลาแดกปลาแดกหวดค้าง หายไปใส่มาแม่ชบา อ่านหนังสือจ้ะอ่านหนังสือ อ่านหนังสืออยู่ อ่านคือเก่าอ่านคือเก่าแต่ว่ากะสิเจียดเวลา มาเฮ็ดคลิปจ้ะเพราะว่าช่วงสตาร์ทน่ะมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งที่มีการเริ่มต้นใหม่เราต้องเรียนรู้หลายจักหน่อยแต่ว่าอันนี้เริ่มต้นแล้วจ้ะบัดนี้มันก็เลยแบบ ลื่นปืดลื่นปืดแล้วก็เลยแบ่งเวลามาทำคลิปได้จ้า เฝ้าดูแท้ให้บอกแน่ อืม อืม ครับ ไปหาไปใส่กันนี่ล่ะ กินฮอดทุกคนเหมือนเก่า บ่แม่นบ่กินฮอดเลยจ้ะคิดฮอด คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะคะ เป๊ะแฮง เป๊ะคักเป๊ะเนี่ย ป้าว่ากินยังอ่ะ กินยัง ในนี้ถ้าเบตเตอร์หลุดเนาะ ภายในเติมกะ กินเนี่ย กินไปกินมันจะมักไผมักมัน ไม่อย่างลูก
เนาะ
จ๋า
ไปเอา เนี่ย
จ๋า
โอ้ยไม่จ๋า
จ๋าลูกจ๋า
ทอด ด้วย
แซ่บแฮง หวดปลาร้านี่เอาเว้าอีกสิเว้าของเสือทุกคลิปด้วยเนี่ย ปลาร้าแม่ชบาพาแซ่บเอาหวดลงหวดปาดคือหวดหลายแท้ <laughs> คือหวดหลายแท้ หวดแล้วเฮ็ดจังไดจ้าหวดแล้วก็กิน
จ๋า นี่จ๋าสนุก โอ้มีจ๋า
จ้าลูก แซ่บ
เนี่ยมัน
ไม่ยังลูกที่งานสิประเด็นเขาสวยลูกอ่ะ นั่งนำแม่บ่ได้ลูก เดี๋ยวพริกมันจะเด่นเข้าตาลูก ลูกไปละ แซ่บ แซ่บแฮง นะ โออิชิ แซ่บ พ่อแม่พี่น้องแมว แซ่บหลาย แซ่บจนได้เล็ม เป๊ะคัก เป๊ะคักเป๊ะแน่ เบิด เบิดแล้วก็สิลาได้ปะเนี่ยจ้ะ แม่จะบาแม่ปิดคลิปบนเด้อ คลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า อย่าฝากลืมแม่ชบาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องแม่ชบาพาแซ่บในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องทุกคนนี่เด้อจ้าพูดละโอ้ย คลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าแม่ชบาพาสดิ่ง แม่ชบาพาแซ่บแม่ชบาพาแซ่บแม่ชบาพาแซ่บ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าพบกันใหม่คลิปหน้ากับแม่ชบาพาแซ่บนะจ้าคลิปนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย